สวัสดีครับ กับผม Tanapong lugnakornpol นะครับ อาจารย์ประจำเว็บ handhoro dot com แผนที่ชีวิตบันทึกไว้ในฝ่ามือนะครับ วันนี้พิเศษนะครับจะมาแนะนำท่าน ว่าในเรื่องของการเปลี่ยนลายมือเปลี่ยนชีวิตนะครับ คำว่าเปลี่ยนลายมือเปลี่ยนชีวิตนี้ ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนลายเซ็นหรือเปลี่ยนการเขียนหนังสือนะครับ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนเส้นในมือนะครับ เส้นลายมือของเรานี่เปลี่ยนได้นะครับ มีคำถามอยู่เสมอๆนะครับ ในการที่ผมเป็นนักพยากรณ์ลายมือมาหลายปี รวมถึงเรื่องของการเรียนการสอนนักเรียนนักศึกษาที่สนใจเรียนลายมือนี้นะครับ ก็จะมีคำถาม อยู่บ่อยๆ อยู่ประจำประจำนั่นแหละนะครับว่า เส้นลายมือเปลี่ยนได้ไหม ถ้ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนได้อย่างไร เราเองมีส่วนที่จะเปลี่ยนลายมือของตัวเองได้ไหมนะครับ โอเค ผมก็ได้อธิบายไปบ้างนะครับสำหรับบางท่านบางคนนะครับ ในกรณีที่มาดูนะครับ ส่วนกรณีที่คนที่มาเรียนด้วยกันเป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ก็แทบไม่ต้องอธิบายนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจกันแล้วว่า เส้นลายมือนั้นเปลี่ยนได้จริงๆนะครับ บางคนก็เอามือมาโชว์เลยว่าเนี่ย เส้นลายมือผมเปลี่ยนไป เส้นลายมือผมเพิ่มขึ้นใหม่ เส้นลายมือที่เคยมีอยู่มันหายไปอะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นคือข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องจริงๆที่ปรากฏนะครับในทางลายมือ ทีนี้ในกรณีเช่นนี้ผมก็ศึกษามานานนะครับ ว่ามันเปลี่ยนได้จริงๆ และผมก็ลองทดลองดูมาหลายคน รวมถึงเรื่องของทดลองกับตัวเองด้วยมาหลายปีนะครับ ประมาณห้าปี ก็จะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนได้จริงๆนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนได้อยู่สองแบบนะครับ คือเปลี่ยนด้วยตัวเองเขาเรียกว่าเปลี่ยนจาก ภายในนะครับ เปลี่ยนจากความคิดความรู้สึกนึกคิด เปลี่ยนจากการกระทำ เปลี่ยนจากเรื่องของ จิตเรานั่นแหละนะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนจากภายใน ในขณะเดียวกันก็สามารถเปลี่ยนจากภายนอกได้ ก็คือเปลี่ยนด้วยการขีดการเขียนการเพิ่มเติมเข้าไปนี่แหละนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละนะครับ วันนี้ผมจะได้มาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามันเปลี่ยนได้อย่างไรนะครับ ครับก็คงไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าเปลี่ยนไปเพื่ออะไรนะครับ ก็คงจะมีหลักๆอยู่เป็นมาตรฐานนะครับ ว่าเปลี่ยนเพื่อความสำเร็จ เปลี่ยนเพื่อความร่ำรวย เปลี่ยนเพื่อความมั่งคั่ง เปลี่ยนเพื่อความมั่นคงหรือสุขภาพดีก็แล้วแต่นะครับ ทั้งหลายทั้งหมดนั้นแหละคือจุดประสงค์หลักที่ต้องการเปลี่ยนนะครับเพราะการเปลี่ยนใดๆทุกคนก็มีความมุ่งหวังคาดหวัง ว่าจะต้องดีขึ้นแหละนะครับ ถึงจะต้องเปลี่ยนนะครับ ครับผมก็จะอธิบายเพียงพอสังเขปนะครับ เพราะว่าคลิปจะยาวไปนะครับ จริงๆแล้วผมมีหลักสูตร หรือมีโครงการสัมมนาเรื่องของการเปลี่ยนลายมือเปลี่ยนชีวิตอยู่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆเป็นแนวทางให้นะครับ คืออย่างนี้นะครับ คือมือของคนเราเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันกับร่างกายและจิตใจนะครับ ตรงมือของคนเราเนี่ยตรงตำแหน่งนี้นะครับ มือสองมือเนี่ยเป็นเพียงแต่สถานะ เป็นเครื่องวัดนะครับผมเปรียบเทียบให้เห็นคืออย่างนี้นะครับ ผมเอาเครื่องสเกลต่างๆ วัดเหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะของการมอนิเตอร์ควบคุมดูแล เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นความเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนไปต่างๆ หรือเส้นในมือที่เห็นอยู่ทั้งหมดนั่นแหละนะครับ มันจะเชื่อมโยงเข้าไปกับ อย่างนี้เลยนะครับ ร่างกายก็เกี่ยวข้อง สมองก็เกี่ยวข้อง หัวใจก็เกี่ยวข้องนะครับ นี่คือธรรมชาติของสิ่งที่ปรากฏอยู่ในมือนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับร่างกาย เช่นเจ็บป่วย อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับความคิด อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์หรือจิตใจ เส้นในมือก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนไปตามสภาวะ เปลี่ยนไปตาม ใดๆก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเจ็บป่วยเส้นเกี่ยวกับเส้นชีวิตก็เปลี่ยน ก็มีข้อตำหนิ มีข้อบ่งชี้ให้เห็นนะครับ อันนี้คือธรรมชาตินะครับที่ปรากฏอย่างนั้นจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อมโยงต่อมานะครับ ทีนี้มันเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากภายนอกสู่ภายใน เปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอกนะครับ คำว่าเปลี่ยนจากภายนอกสู่ภายในก็คือ บางทีเราสามารถที่จะ ขีดเส้น กำหนดเส้นบางอย่าง หรือกำหนดบางอย่างจากภายนอกนี่แหละนะครับ ที่มือเรา แล้วมันก็จะส่งผลไปทางภายใน ก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของสมอง นะครับ มันก็จะไปเปลี่ยนตรงนั้น หรือบางทีเรากำหนดจากภายในเลย เช่นเรา อยากเปลี่ยนบางอย่าง อยากเปลี่ยนอารมณ์บางอย่าง เช่นเป็นคนขี้โมโห เป็นคนหงุดหงิด เราก็เปลี่ยนจากข้างใน เปลี่ยนจากความคิด เช่นเป็นคนสูบบุหรี่แล้วอยากเลิกสูบบุหรี่ ก็เปลี่ยนจากความคิด เปลี่ยนจากการกระทำนะครับ แล้วมันก็จะ เชื่อมโยงมาถึงมอนิเตอร์ข้างนอกนี้ที่ผมพูดถึงนี่แหละครับ คือมันก็จะมาปรากฏ ที่ลายมือ เส้นลายมือก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ ครับ การเปลี่ยนจากภายนอกที่ผมพูดถึงนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ขีดเส้นบางอย่างที่อยู่ในมือเนี่ยนะครับ ขีดเส้นบางอย่างที่อยู่ในมือ เราเคยได้ยินเรื่องของการเลเซอร์เปลี่ยนเส้นลายมือ ก็คือลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าผมอาจจะยังไม่แนะนำถึงขั้นนั้นนะครับ หรือบางคนอาจจะมีความเชื่อถึงขนาด หรือมีความศรัทธา หรือว่ามีความต้องการที่ไวขึ้น ก็อาจจะลองเปลี่ยนดูก็ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่แนะนำถึงขั้นนั้นนะครับ ผมจะบอกวิธีว่าการเปลี่ยนเส้นหรือการกำหนดเส้น การเปลี่ยนทิศทางเส้นเนี่ยสามารถทำได้จากภายนอก แล้วมันก็จะเชื่อมโยงเข้าไปสู่ภายในนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่า เส้น ตรงตำแหน่งกลางมือเนี่ยมันเชื่อมโยงไปถึงสมอง เส้นตำแหน่งหัวใจมันเชื่อมโยงไปที่ ความรู้สึกนึกคิด ส่วนเส้นที่อยู่ตรงตำแหน่งเส้นชีวิตเนี่ยนะครับ ก็จะเชื่อมโยงไปถึงร่างกายทั้งหมดโครงสร้างของร่างกายทั้งหมดนะครับ นี่คือความสัมพันธ์ในทางภายนอกกับภายในที่ผมพูดถึงนะครับ มันเชื่อมโยงกันอยู่นะครับ โอเค นั่นแหละนะครับ คือวิธีการเปลี่ยนทั้งหมด ก็คือเปลี่ยนจากภายนอกสู่ภายใน เปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอก แต่ทีนี้การเปลี่ยนพวกนี้นะครับ มันก็จะมีกระบวนการเปลี่ยนที่สลับซับซ้อนนะครับ คือบางอย่างเนี่ย อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ มันเปลี่ยนจากข้างใน ครับ อย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับ ว่ากระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากภายในสู่ภายนอก หรือเปลี่ยนจากภายนอกสู่ภายในก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลาศึกษามานานนะครับ ผมมีท่านผู้รู้ อยู่สองท่านนะครับที่ผมโชคดีมากนะครับที่ผมได้มีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้จากท่านแล้วผมนำมาผสมผสานกับศาสตร์ที่ผมมีอยู่แล้วความรู้ที่ผมมีเดิมอยู่แล้วเนี่ยกับความเชื่อเดิมที่ผมมีอยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนได้จริงๆ ทีนี้ มันจะมีศาสตร์ที่สามารถนำมาผสมผสานและสามารถที่จะ เอามาใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะ นำท่าน ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากทางลายมือไม่ว่าจะเปลี่ยนจากข้างในไปข้างนอกหรือเปลี่ยนจากข้างนอกไปข้างในก็แล้วแต่นะครับ โดยอาศัยเครื่องมือ ความรู้ หรือพาหนะจากสองท่านผู้รู้นี้นะครับที่ผมนำขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือท่านผู้นี้นะครับคือท่านอาจารย์มงคลศรีทองพิมพ์นะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของพลังจิตใต้สำนึกนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญอีกท่านหนึ่งคือ อาจารย์นิธิต มหาวัน หรือมัตวี Milionaire Caoch ท่านก็เป็นผู้รู้ในเชิงของสมองการโปรแกรมสมองให้เปลี่ยนไปสู่ ในทิศทางที่เรา ต้องการได้นะครับเช่นอยากมีความสุขอยากร่ำรวยอยากมั่นคงอยากสำเร็จอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นคือกระบวนการทางสมองกระบวนการทางจิตนะครับมันก็แทบจะแยกกันไม่ออกแล้วนะครับกระบวนการทางจิตกับกระบวนการทางสมองเนี่ยนะครับมันทำงานสัมพันธ์กัน คนไทยหรือชาวบ้านเราก็ชอบพูดกันว่าจิตใจนั่นแหละนะครับที่จริงจิตกับใจเนี่ยมันทำงานผสมผสานกันจนแยกกันไม่ออกนะครับส่วนผมนี่ก็จะเป็นผู้รู้ในเรื่องของลายมือนะครับก็จะผสมผสานและก็แนะนำท่านผู้ที่เข้ามาสัมมนาเนี่ยให้รู้ว่า เส้นในมือเนี่ยมันเชื่อมโยงกับ จิตยังไงมันเชื่อมโยงกับใจยังไงมันเชื่อมโยงกับสมองยังไงเชื่อมโยงกับอารมณ์ยังไงแล้วก็จะเปลี่ยนจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็สรุปอย่างนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำ โครงการสัมมนาที่จะมีขึ้นในช่วงของเดือนตุลานะครับวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลานะครับคือจำเป็นต้องใช้เวลาถึงสองวันเพื่อให้การเกิดผลในทางปฏิบัตินะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับให้ไปดูต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับส่วนเรื่องของอ่า ส่วนหัวข้อสัมมนาแล้วก็เรื่องของรายละเอียดกำหนดการสัมมนาต่างๆนะครับท่านสามารถไปดูใต้วิดีโอนี้นะครับมันจะมีลิงก์มีอะไรคลิกเข้าไปอยู่นะครับเรื่องของกำหนดการสัมมนาและหัวข้อสัมมนาต่างๆที่จะมีขึ้นในเดือนตุลานะครับก็เหตุผลอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า จำเป็นต้องใช้เวลาถึงสองวันเพื่อให้เกิดผลจริงในทางปฏิบัตินะครับ ส่วนรายละเอียด ในคร่าวๆในโครงการนะครับเรื่องของการเปลี่ยนลายมือว่ามันจะเปลี่ยนได้จริงไหมนะครับมันมาเชื่อมโยงกับสมองยังไงมาเชื่อมโยงกับจิตยังไงผมมีอีกคลิปหนึ่งให้ติดตามแล้วกันนะครับ